มาชมข่าวกันต่อค่ะ ทางการอินโดนีเซียเตรียมเปิดพรมแดนเพื่อให้ความช่วยเหลือต่างๆส่งถึงมือผู้ประสบภัยในติมอร์เลสเตกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน ประธานาธิบดีซูซิโลบัมบังยุโดโยโนแห่งอินโดนีเซียกล่าวหลังพบหารือกับประธานาธิบดีซานานากุสเมาแห่งติมอร์เลสเตที่เกาะบาหลีว่าอินโดนีเซียพร้อมเปิดพรมแดนกับติมอร์เลสเตเพื่อให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานบรรเทาทุกข์ต่างๆไปถึงมือของผู้ประสบภัยในกรุงดิลีกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนซึ่งส่วนใหญ่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในค่ายผู้อพยพเนื่องจากยังไม่กล้าเดินทางกลับบ้านเรือนของตนหลังเกิดเหตุจลาจลในกรุงดิลีนานหลายสัปดาห์ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คน โดยคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้ในเร็วๆนี้ด้านนายกุสเมาได้ขอบคุณทางการอินโดนีเซียที่ให้ความช่วยเหลือและหวังว่าติมอร์เลสเตจะไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างชาติอีกในอนาคต นายกรัฐมนตรีเวินเจียเปาของจีนพบหารือกับประธานาธิบดีฮอสนีมูบารักแห่งอียิปต์พร้อมลงนามข้อตกลงทางการค้าระหว่างกันถึง สิบเอ็ด ฉบับค่ะ ในระหว่างการพบหารือของนายเวินและนายมูบารักในกรุงไคโรผู้นำทั้งสองฝ่ายได้หารือในประเด็นความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีและสถานการณ์ล่าสุดในตะวันออกกลางก่อนจะร่วมลงนามในข้อตกลงด้านการค้าเศรษฐกิจและความร่วมมือด้านต่างๆถึง สิบเอ็ด ฉบับรวมถึงข้อตกลงกรอบการทำงานในความร่วมมือด้านน้ำมันและก๊าซธรรมชาติซึ่งจะทำให้อียิปต์สามารถส่งออกน้ำมันมายังจีนและประเทศอื่นๆในเอเชียในอนาคต ก่อนที่ในช่วงค่ำในวันจะได้เข้าร่วมงานเลี้ยงฉลองความสัมพันธ์ระหว่างจีนและอียิปต์ครบ ห้าสิบ ปีด้วย ทางนี้นายกรัฐมนตรีจีนอยู่ระหว่างเดินทางเยือนหลายประเทศในทวีปแอฟริกาโดยจะสิ้นสุดการเดินทางในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้ามาติดตามข่าวต้นชั่วโมงกันได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ